8:18 นาทีเรามาปิดท้ายกันท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็เห็นเขาลางแหละตั้งแต่เช้าเลย ประเด็นเรื่องหนุ่มกะลากับภรรยาเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นข้อกฎหมายแต่ขณะเดียวกันประเด็นครอบครัวก็อยู่ในความสนใจ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ ถ้าดูจากแนวทางของทั้งสองฝ่ายเริ่มจากฝั่งคุณเดชากิติวิทยานันท์ทนายของคุณหนุ่มกะลา ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ประเด็นว่าที่ไปเบิกความต่อศาล ว่ามีรายได้ สามีก็หมายถึงคุณหนุ่ม
ปีละ30 ล้าน
แต่ข้อเท็จจริงจากที่ปรากฏในงบการเงินห้างหุ้นส่วนจำกัดปีหนึ่ง14 ล้าน
ค่ะ
บอกไปเกินกว่า1เท่าตัวหรือ 100% อันนี้ถือว่าเบิกความเท็จหรือไม่ ข้อต่อมา ที่มีการอ้างว่าหรือตอบโต้ออกมาหลังจากที่มีเปิดประเด็นว่าต้องมีค่าใช้จ่ายของห้างหุ้นส่วนจำกัดที่เอามาใช้จ่ายในครอบครัวโดยคุณจูนเป็นคนโพสต์เอง เดือนหนึ่งประมาณ 700,000 คุณเดชาออกมาบอกว่าได้ตรวจสอบแล้วโดยฝ่ายบัญชีของคุณหนุ่มว่า กรณีของค่าใช้จ่ายในครอบครัวเดือนละประมาณ 700,000 เนี่ยเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งของคุณหนุ่ม
มัน คนละก้อนกันกับ66 ล้าน
เพราะฉะนั้นยืนยันข้อเท็จจริงว่ายังเป็นกรณีที่คุณจูนข้อกล่าวหานะ
ค่ะ
ยักยอกเงินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดในฐานะนิติบุคคลซึ่งมีความผิดตามกฎหมายไปฟ้องศาลแขวงสมุทรปราการไว้แล้ว คนละก้อนกันที่อ้างว่าค่าใช้จ่ายในครอบครัวไม่ใช่66 ล้านเอาไปเข้าบัญชีคุณจูน และข้อสุดท้ายที่แถลงเมื่อวานนี้ คนหนุ่มกะลาเครียดมาก จะไปบวช15 มิถุนา ถ้ายังเอาลูกหรือตัวคุณจูนไปออกสื่อ จะไม่เจรจาอีกต่อไปขอให้หยุดได้แล้ว ถ้าเกิดหยุดความเคลื่อนไหวสร้างดราม่า ฝั่งคุณเดชาระบุว่าพร้อมจะพูดคุย ทรัพย์สินสมรสแบ่งคนละครึ่ง
คดีนั้นอดีตภรรยาของคุณหนุ่มกะลาเนี่ยเขาได้ฟ้องมือที่3และขณะนั้นมือที่3เนี่ยผมเป็นทนายด้วยประตรวจดูคำเบิกความของอดีตภรรยาสามีข้าพเจ้ามีรายได้30 ล้านต่อปีคราวนี้มันก็จะขัดแย้งกับ ไอ้งบการเงินที่เอามาอยู่ในโซเชียลมีเดียนะที่เอามาแสดง14 ล้านเองมันเลยมีคำถามว่าเป็นการเบิกความเท็จหรือไม่ หรือเข้าใจผิด หรือทนายพิมพ์มาให้ผิดปัญหาครอบครัวเนี่ยมันมีมานานแล้วหนุ่มกะลาและอดีตภรรยาเขาไม่คุยกันมานานแล้วก็คุยกันเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเดียวส่วนเรื่องความสัมพันธ์เรื่องลูกก็ฝากอดีตภรรยาว่าอย่าเอาลูกมาออกมาทาง TikTok ถ้าเรารักเด็กจริงนะอย่าลืมนะมันมีพรบคุ้มครองเด็กอยู่นะและอย่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณหนุ่มกะลาในฐานะพ่อกับลูกเนี่ยมันไม่มีปัญหาเด็กมันอายุแค่ 2-3 ขวบมันไม่มีอะไรกระทบต่อความรู้สึกหรอกคือมันไกล่เกลี่ยได้อยู่แล้วแต่ว่าก็อยากให้อดีตภรรยาหยุดให้สัมภาษณ์สื่อหยุดไปออกรายการนู้นรายการนี้โดยเฉพาะคุณหนุ่มกะลาเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะพอมาบอกว่าเนี่ย มีเมียน้อยนอกใจเมียปุ๊บก็โดนด่าพอโดนด่าก็กระทบต่อชื่อเสียงรายได้มันก็ไม่มีเงินที่จะไปดูแลครอบครัวเพราะฉะนั้นหยุดได้แล้วไล่คดีนอกใจอะไรมันก็จบไปนานแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องหย่านะครับถ้าดูแล้วมันตกลงไม่ได้แทนที่คุณจะไปหาตัวเลขมา66ล้านเนี่ยนะคุณเอาไปทำอะไรเขาได้ทำการตรวจสอบแล้ว66ล้านเนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเงินไอ้เลี้ยงดู 6-7 แสนประจำเดือนนะเขามีก้อนหนึ่งนะเพราะนั้นเงินตัวเนี้ยมันไม่มีคำตอบว่าคุณเอาไปไหนอ๋อไม่เป็นไรหรอกครับคุณหนุ่มเขารับได้อยู่แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเขาก็บวชแล้วบวชแล้วก็จบแต่ถ้าเกิดบวชแล้วดูแล้วมันยังไม่สงบก็ไม่ต้องสึกเลยก็แค่นั้นเองก็เป็นเจ้าวาดไปเลยอะไรเงี้ยไม่มีติดต่อมีแต่ให้สัมภาษณ์อัดกลับมาพร้อมรบพร้อมสู้เห็นทนายเขาบอกพร้อมแล้วนะ
ถ้าเขาติดต่อมาขอเจรจาทางเราพร้อมไหมคะแต่ว่าตอน
โอ้ยินดีเลยครับ ยินดีแล้วก็หยุดอะไรทำอะไรให้มันดราม่าให้คนมาด่าหนุ่มอะหยุดได้แล้วหยุดเถอะเครียดสิก็โอ้โหก็เมียออกมาเล่นทุกวันให้สัมภาษณ์ไปยืนหน้าคลินิกบ้างอะไรบ้าง นะทำเหมือนตัวเองโอ้โหเครียดมากร้องไห้คนก็ด่าหนุ่มกะลาอะไรเงี้ยคุณหนุ่มก็เครียดไงเขาถูกด่าทุกวันนะใครจะไม่เครียดโดนด่า ก็มาคุยกันเนี่ยมาคุยสถานการณ์ตัวนี้ไปไกลแล้วก็มาคุยกันนะทรัพย์สินหนี้สินก็ต้องแบ่งคนละครึ่งแล้วเวลาพูดออกทีวีอะไรต่างๆเนี่ยนักกฎหมายทนายความเนี่ยอยากให้พูดความจริงไม่ต้องไปดราม่า
ท่านผู้ชม และ ถ้าฟังดูจากแนวโน้มดูท่าว่าฝั่งคุณหนุ่มจะเป็นต่อในแง่ของกฎหมายเพราะถ้าดูจากทนายของคุณจูน และคุณจูนก็แชร์ข้อความของทนาย นอกจากกรณีการขออภัยสื่อที่ไม่ได้ที่ได้ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ แล้วระบุ ที่ปฏิเสธการขอให้สัมภาษณ์เพื่อรักษาความสงบสุขในครอบครัวคือก็บอกเลยไม่ให้สัมภาษณ์ ขณะเดียวกัน ทางพี่จูนพร้อมถ้ามีพื้นที่สื่อ
จัดให้มีการเจรจากันทั้งสองฝ่ายเพื่อหาข้อตกลง หรือจะเจรจาที่ใดยินดีเสมอครับ
นั่นก็แปลว่าก็ไม่พูดกับสื่อแล้ว ขณะเดียวกันพร้อมเจรจา
ค่ะ
ขณะที่ล่าสุดเมื่อวานคุณเดชากิติวิทยานันท์ก็ออกรายการโทรทัศน์ทางช่องไทยรัฐ ระบุว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกรากันเพราะมีปัญหากัน 2-3 ปีอยากหย่าทั้งสองฝ่ายแต่ติดขัดเรื่องทรัพย์สินกับหนี้สินพยายามคุยกันตกลงกันไม่ได้ คุณจูนพูดทำนองว่าให้ไปใช้สิทธิ์ทางศาล หนุ่มมาปรึกษา และปรากฏว่าไปตรวจสอบหลักฐานแล้วไปเจอ statement โอนเงินจากหจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัดเข้าบัญชีส่วนตัว แล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้เอาไปใช้จ่ายในครอบครัว66 ล้าน ไม่ได้ใช้จ่ายในครอบครัวก็เลยตัดสินใจฟ้องอย่างที่ว่าไป แต่คุณเดชายืนยันว่าไม่ได้ต้องการจะเอาภรรยาติดคุกนะหมายถึงคุณโจร ถ้าชี้แจงได้ก็จบ ขณะเดียวกัน เงื่อนไข คุณเดชาบอกได้ประสานกับคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนี่อีกหนุ่มหนึ่ง ให้เป็นคนกลางนัดทั้งคู่มาพูดคุยกัน เจรจาตกลงกันแล้วหยุดความเคลื่อนไหวในแง่ของสื่อเพราะจะทำให้คุณหนุ่มโดนด่า ข้อเสนอของหนุ่มกะลาที่ให้คุณกรรชัยเป็นตัวกลางในเจรจาก็คือตอนนี้ เงินที่เอาจากบริษัทไปเนี่ย66 ล้าน
ค่ะ
ให้คุณจูนเอาเงินที่เอาไป66 ล้าน
ไปปิดหนี้
มาปิดหนี้สิน
ของทั้งสองฝ่ายอะค่ะ
ซึ่งก็มีพวกบ้านพวกรถซึ่งถือว่าสร้างมาร่วมกันมูลค่ารวมแล้ว
16 ล้านบาท
และเมื่อปิดหนี้แล้ว
ก็จะได้สินทรัพย์ที่ปลอดหนี้ถือว่าเป็นสินสมรสก็ให้แบ่งเท่ากันคนละครึ่งตามกฎหมาย
ก็แปลว่าที่เหลือหลังจากปิดหนี้มันถือเป็นสินสมรส เอามาแบ่งขึ้นกันตามกฎหมาย ส่วนเงินที่คุณจูนเอาไปเข้าบัญชี66 ล้าน เมื่อปิดหนี้16 ล้านจะเหลืออีก50 ล้าน คุณจูน
ต้องเอาเงินสดมาให้คุณหนุ่มกะลา 5 ล้านถึง 10 ล้านเพื่อเอาไว้ใช้จ่าย
นี่คือบทสรุปซึ่งเดี๋ยวคุยกันต่อในคุยนอกจอเรื่องนี้